Morning ค่ะ อุ๊ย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 ใครนี่ใครนี่ใครมาหาแม่นี่หึใครมาหาแม่แต่เช้าถึง อีหลามาหาอีแม่เลยค่ะอีแม่ค่ะ อีแม่ค่ะอีหลามาหาแม่แล้วค่ะมื้อนี้อีแม่บ่ได้พาอีหลาไปริมเลเด้อ บ่ได้พาอีหลาไปเที่ยวริมเลเด้ออีแม่สิทำความสะอาดบ้านแล้วก็เฮ็ดงานเด้อลูกเด้อ เฮ็ดงานแต่เช้าเด้อกลางเว็นยังไปเด้อ กลางเว็นยังไปค่ะอีแม่ค่ะกลางเว็นจะมาเล่นนำหนูนะค่ะ พาหนูไปเที่ยวนะคะหนูมักค่ะอีแม่ค่ะ เมื่อวานนี้ไปกับแม่บ่ไกลค่ะ อีแม่บ่ได้เอากล้องไปนำไปตลาดค่ะไปตลาด นี่อีต่อเดียวอีต่อโมอีต่อโต อีตาสวด อีตาสวดค่ะอีตาสวด หน้าตาบ้องเบลนะคะตอนเด็กๆตอนนี้ไม่แววแล้วเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วไหนดูนมสิไหนดูนมนี่นมเป็นยังไงบ้างนมหดแล้วนี่หว่าอุ้ยใกล้จะเข้าทรงแล้ว นมอีหลาใกล้จะเข้าทรงแล้วตัวนี้ยังฟัดตรงเนียงตรงเนียงอยู่นี่ อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะอีแม่ค่ะอีหลาเห็นอีแม่อาทิตย์หนึ่งแล้ว เราเจอกัน1 สัปดาห์แล้วค่ะ1 สัปดาห์ผ่านไปยังไม่กินอะไรกับแม่เลย จิ้ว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 อีแม่สิถูเฮียนเด้นี่อีหลาก็มาสั่นขนใส่นี่วะ อีแม่ปัดแล้วเด้นี่เฮียนนี่ ปัดแล้วยังจะถูลูก อีผู้ให้ อีผู้ให้หลานยายดำหลานอีแม่ดำ หลานแม่ดำลูกแม่ดำน้อย ยังบ่หลายตายบ่หมดเหลือตัวเดียวมาจอน อีมาจอนอีมาจอนอีมาจอนทุ่งหญ้าริมเด้ มาจอนทุ่งหญ้าริมทะเลประเทศมาเลเซียน้องดำจิ๋วนะคะมาทักทายสวัสดี morning ยามเช้ากับแม่หนูนาค่ะอยู่ที่หน้าร้าน นะคะทางประเทศมาเลเซียนะคะ หอมหวนชวนดื่ม ทำไมกลิ่นหอมๆอย่างนี้วะลูกไปอาบน้ำดีไหมจับอีจิ๋วไปอาบน้ำดีไหมหนิ จับอีจิ๋วไปอาบน้ำดีไหม พร้อมจัง นี่เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะเพิ่งไม่เป็น1 สัปดาห์ผ่านไปนะคะที่ไม่มีลูกเนาะ อีหลาบ่มีอีหลานมบ่ทันได้เข้าทรงอยู่ย่านต้องเลงต้องเลงต้องเลงอยู่ พูดแม่พี่เจนมาแล้วนนพี่เจน พี่เจนมาแล้วพี่เจนมาแล้วเร็วๆดูโน่นโน่นโน่นใครมาใครมา ใครมาใครมาใครมาไปแล้ว นี่พี่เจนมาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ตามพี่เจนมากินข้าวนี่เอง กินข้าวแต่กับพี่เจนเท่านั้นไม่ยอมกินข้าวกับแม่หนูนาเลยพี่จิ๋ว
อ่ะกินแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วลูกเร็ว
เอา กินก่อนลูกกินก่อนแม่กามันเร็วจะตาย
กินข้าวไปกินข้าว เร็วกว่า
แป๊บเดียว
เร็วมากๆเลยกา
มันฆ่าไปปุ๊บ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 
<laughs> คาบเลยเนาะ
ใช่ค่ะทั้งนกอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้
กินนะลูกกินนะ
ขอบคุณค่ะพี่เจน ซื้อคอไก่มาอยู่ เดี๋ยวเอามาให้
หนูซื้อเป็นตัวมันอยู่ได้ 3 วันอ่ะ
เหรอ ซื้อเป็นตัว
3-4 วันอ่ะเดี๋ยวพรุ่ง
เออ
วันพุธหนูไปแล้วนะ
เพราะว่า กคอไก่มันกระดูกอ่อนเนาะ แล้วก็อาหารเดี๋ยว
มันได้ขอไม่ได้เคี้ยวนะมันชอบ
จ้า
หมา
อืม
เดี๋ยวต้มให้มันดีอยู่เนี่ย
จ้า
มันชอบ
ขอบใจมากนะเจน
<laughs> เดี๋ยวมันพูดไปแล้วเนอะฝากไอ้ปุยเขาไม่ได้เรื่องมันตื่นสาย
เออ เออ
เนอะแมวก็รอหมาก็รอกินจนโอ้ไม่ไหวอ่ะเนี่ยแมวก็เคยได้กินเนี่ยมันก็มานั่งรอจนต้องตื่นไอ้
ไม่เป็นไร ตอนเช้าใช่ไหม
มันร้องกินอ่ะเรานะไอ้ปุ๋ยเขาตื่นสาย
แมวก็น่ารักนะแมว อืม
ดีแค่เหลือไม่เยอะเพราะแม่เข้าห้องแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็มารอกินตัวผู้ชายอ่ะร้านน้ำหอมเขาชอบไปกินอยู่
อือฮึ เขากินที่ไหน
ร้านน้ำหอมเขาเลี้ยงอยู่นะไอ้ตัวเนี่ยตัวใหญ่ๆสีเนี่ย
เหรอ เหรอ แมวเขากิน
แต่ไอ้ตัวผู้หญิงน่ะมันชอบตาม
อาหารเม็ดอย่างเดียวใช่ไหมแมว
ช่วงนี้ให้กินแต่อาหารไม่กับอาหารซองไม่เป็นไรให้อาหารไม่เถอะเจนอยู่ที่ในอาหารซอง
เออได้ได้ได้ เดี๋ยวเอามากินทางนี้เนาะ
ค่ะ
เอามากินโซนนี้นะ
แต่ถ้วยมันอยู่หลังบ้านเจนไว้หลังบ้านไอ้ปุ๋ยมันรู้อยู่บางทีอ่ะ
โอเคโอเค เออเออ
แต่มันกว่าจะตื่นนะก็ต้องทนนั่นน่ะนะ
อ่า ก่อนมันจะตื่นใช่ไหม
มันต้องปรับเวลาแมวไม่ใช่คนนะแมวต้องปรับเวลารู้ว่าไอเนี่ยไม่อยู่เนี่ยมันก็จะรู้ว่าเออต้องกินกับคนหนึ่งที่กินสาย
อืม เออ หนูไปนานไหม
มันก็ดูอยู่ปุ๋ยอ่ะ
ไปนานเลยเหรอ
ก็2 อาทิตย์ก่อนเนาะ
โอเค โอเค ประมาณจ็อบหนึ่งนะ
เพราะว่าเนาะพูดยากอะ
ประมาณจ็อบหนึ่งไปกินลูกไปกินเออ
นี่มันห่วงห่วงด้วยกินให้หมดเร็ว
เป็นห่วงนี่ไงแม่หนูนามาแล้ว พี่เจนไม่ต้องห่วงหนูค่ะพี่เจนนี่พี่เจน
ๆโอ้โห เล่นตากฝนกันอยู่ข้างบนมอง
ตากฝนเก่งมาก วิ่งไม่หยุดเลยวันวัน
ใช่มันเล่นเขาแล้วปุ๊บปุ๊บ
วันวันวิ่งอย่างเดียวเลยเขาน่ะ
มันเป็นเด็กผู้หญิงนะเนี่ยมันไม่ใช่เด็กผู้ชายนะเนี่ยมันห่วง
วิ่ งวิ่ง
กินนะลูกกินให้หมดแล้ว
วันวันน่ะวันวันเราส่อง
เห็นไหมคะแอบดูไหม
ดูนะได้ยินเสียงนี่วิ่งไล่เขา
อ๋อ โหเสียงเขาก็เสียงใหญ่นะ
เออ
รู้เลยว่าอีบุญรอด
ถ้าใช่ ถ้าได้ยิน
ตะโกนเรียกมันรู้ด้วยนะว่าเรา
บางทีวิ่งอยู่ในสวนนู่นสวนบางทีวิ่งวิ่งไปทั่วเลย
ผู้ชายทั้งแก๊งผู้หญิงคนเดียวบางทีเห็นละ
เหรอ เหรอ โอ
มันยังไม่ติด้สัตว์มันกำลังเล่นสนุก
ย อ่า
เห็นไหม
วิ่งไปทั่วเลย เมื่อคืนก็เหมือนกัน ประมาณ ไหนเนาะลงมามีแต่ผู้ชายเต็มเลย ลงส่องลงมาดูนะ เต็มเลย นึกว่าเสียงเขาเห่าคนลูกค้า
เล่นกัน
เออ เล่นกับผู้ชาย แต่ไม่ใช่เสียงเขานะ เสียงตัวอื่นเสียงตัวผู้
เรื่อยๆเนาะ
อืม
ดีมันก็มีเพื่อนเล่นเนาะ
อืม
แล้วตัวอื่นมันก็ได้กินใช่ไหมคะหมา
เขามีเจ้าของ
มีใช่ไหมคะ
เคยสำรวจดูแล้วเขามีเจ้าของ
อ๋อเนาะแล้วเขายังคิดว่าอ๋อเอ็นดูแล้วมันจะกินอะไรนะเห็นมัน
ตอนนั้นที่แม่หนูนาไปส่องไปสำรวจดูอ่ะ
มีคนให้มันเจ้าของอยู่เนาะ
มีอู่ต่อเรือสองฝั่ง
อ๋อ
แล้วก็บ้านแคมป์นี่อีก
อ๋อ
แคมป์หนึ่ง
แล้วทำไมมันมารวมตัวเหมือนแบบ นึกว่าหมาจรจัด
ทางนี้อู่ต่อเรือ
อ๋อ
อู่ต่อเรืออยู่ทางด้านหลังนี่ แต่ก็มีจรนะ มีจรอยู่
อ๋อ
มีจรประมาณสองตัวนี่สองแม่
อ๋อ พอแล้วเหรอหลุยให้นกกินข้าว
มี โทษเด้อนี่ไงพี่เจนจะไปแล้ว
แหมมากินเนื้อไก่หมดเอาให้นกกินข้าวเดี๋ยวนกจะกินเนาะ
อืม มีจรประมาณสองแม่ตอนนั้นอ่ะแต่ว่ามันเกินความสามารถที่เราจะไปดูแลไง
ใช่ใช่
พอคนเยอะไงเราไปไม่ได้
ถ้าเรายิ่งดูมันก็จะยิ่งมันเป็นภาระและผูกพันอีกพอแล้ว
นี่ คนมองเราอีก
เอาแค่พอประมาณที่มีที่แบบ
อืม ที่เราทำได้
ใช่ค่ะไม่งั้นเยอะเกินก็ไม่ไหวเนาะ
คนมองเรา
กำลังเราก็มีคนก็มองแค่นี้เขายัง
เออ
ทุกวันนี้นะรู้ว่ามันไม่พอใจก็ช่างเถอะ
มันจะเดือดร้อน
ก็ไม่ใช่
จะ
กลัวถึงหูบอสก็พยายามที่สุดแล้ว
อืม มันจะเดือดร้อนเราก็เลยเอาแค่นี้เอาที่เขามาหาเราได้
ใช่ไหม แค่เอาให้แค่นี้เขาก็ยังมองบางคนเขาไม่ชอบ
เขามองอืม อืม
น่าเบื่อเนาะบางทีอ่ะ
อืม คนมองไปไม่ได้นี่หลังนี่ก็มีนี่มีสองตัวนี่แม่ที่เป็นแม่นะ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยหลังเขียวๆเข้าไปเนี่ย
ไม่บางทีเอาไปวางในป่าถ้ามันกินเหลือแต่ถือว่าไม่เหลือถ้ามันก็มีนกอะไรมากินไงบางทีเราคิดว่าเราจะเอาวางไว้แล้วตัวอื่นมากินใช่นกกินก่อนเอ็นดู
เนี่ย เนี่ย ไม่เหลือเออนกกินก่อน นกกากินก่อน
บางทีจะยังว่าเอาวางไว้เดี๋ยวเผื่อมีตัวอื่นมาไม่ทัน
กากินก่อนหมาไม่ได้กิน
วางปุ๊บ เดี๋ยวมาละ
อืม
เอ็นดู
ตอนนั้นแม่หนูนาไปดูมีสองแม่มีสองตัวแม่นั่นแหละให้เคยให้ป้อนอยู่ แล้วไปอีกรอบนึงลูกไม่อยู่แล้วลูกคงจะเสียแล้วล่ะแม่อืม
อ้อนขนาดเลยอ่ะ มันรู้ขนาดเลยมึงอ่ะเอ้ยเชื่อมันเลยดูสิมันรู้ว่าใครดู
<chuckles> ปะเหรอ อ้อนขี้อ้อนมันอยากให้เราพาไปเล่น
มันชอบเล่นเอามือไว้งี้ไม่ได้นะมันดุยดุยดุยไม่จับ
อืม เออ
โอ้ย
ตอนเด็กๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละชอบปีน
เอ็นดูแล้วใครไปคาบมาใครไปคาบมา
<laughs>
รู้เลยเนี่ยใครไปคาบใคร
ไปจิกกับของใคร
นี่
<laughs>
เนี่ยไอตัวแหกปากเนี่ย
ไปจิกกับของใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่มันกินอะไรมา
อืม
มันกินอะไรมา
กับเกือบเน่าค่ะเกือบเน่าค่ะแม่คะมากินกินด้วยกันได้ไหมอ่ะ เด็กๆมันกินด้วยกันไหม
ไหนอะ ไม่
เหรอเขากินของเขาต่างหากเหรอ
อันนี้อะไรบางทีก็กินด้วยกันแต่ยาก แล้วมีตัวหนึ่งโดนรถชนอยู่หลังบ้านนู่น
เอา
วันนั้นไปหาหมอกระตือเขาบอกให้รักษาแต่ขามันเหมือนพิการไปแล้ว
เขานอนอยู่ตรงที่นอนใช่ไหม
ใช่ตัวสีส้มๆนั่นน่ะ
อ๋อโอเค อืมมันจะมี
เอาไปหลังบ้านมาเหรอนั่นแหละ
ไปหลายรอบแล้วเห็นอยู่
ใช่ จะต้องไปเรียกตอนเช้ามันจะรู้มันจะแอบอยู่ใต้รถ
อืม
เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
เจนเอาไปหาหมอแล้วหมอต้องบอกว่าส่ง JBO เกินกำลัง
เออ
บอกให้ล้างแผลก็ไม่ล้างหมอที่
ที่
หมอตรงคลินิกใกล้ๆเนี่ยอะไรของมันวะ
วีมาร์ท อืม อ่ะเขาจะทัก
ขามันเสียไปแล้วค่ะ
เหรอ
น่าฝากดูตัวนั้นเป็นพิเศษ
เออเขานอน
ตอนเช้าเนี่ยที่จะไปเรียกมันจะออกมาจากใต้รถมันรู้มันจำเสียงได้
เหรอ เขาไม่สบายเหรอที่เขานอนอยู่ตรงที่นอนน่ะ
เขาโดนรถเหยียบแล้วมันก็แต่ตอนนี้เขาแข็งแรงขึ้นเพราะเขากินถ้าเขากินได้มันจะไม่เป็นอะไรเนาะ
อ๋อ ปล่อยให้ ปล่อย ปล่อยให้ธรรมชาติรักษาเขาก่อน
ใช่ใช่แต่ขาพี่หักไปแล้ว
อืม อืม
อันนี้อีดื้อเนี่ยมีลูกหลายคอกแล้วเนี่ยไอตัวปัญหาเนี่ยแต่รอบนี้ไม่น่ามีได้ไงสามีเขา
เนอะ อืม ตัวนี้แหละที่ไปนอนข้างบนน่ะ
ไม่ใช่
อีกตัวหนึ่งเหรอ
ตัวใหม่อีกแล้วตัวนั้นผู้ชายอาเต๋อมาไปเล่นอยู่นอนหน้าโรงแรมเดินไปถึงนู่น
ที่ไปนอนข้างบนน่ะนะ
น่ารักมากเลยฉันเห็นอยู่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันรุ่นดุกดำตามที่อยู่กับไอ้ปุ๋ยร้านเก่าเนี่ย
อ๋อ เหรอ รุ่นเก่าเหรอ
ใช่ ไม่เอานะลูก ที่เอาเข้าบ้านแล้วบอสเดือดไงเขาเข้าออกบ้านได้อยู่ตอนเนี้ย
อืม
ไม่เอานะเนี่ยไม่ทำน้องนะ
อืม
มันก็หัด
เขาก็ กับตัวน้ำตาล
แต่มันก็จำได้เนี่ยมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ย
เออ
ทั้งหมาทั้งแมว
สรุปแมวกี่ตัว
แมวที่ดูแลตอนนี้3 ตัวค่ะอีนี่แล้วก็หลังบ้านอ่ะเจน
โอเค สอง สองตัวนี้แล้วก็ตัวที่นอนอยู่หลังบ้าน
ดูแลเป็นหลักใช่อ่ะ เดี๋ยวจะเอาอาหารเนี่ยเจจะซื้อมามันชอบกินสีเจใส่กระปุกไว้
นอนอยู่ตรงหลังตึกอืม อืม
เดี๋ยวจะมาแบ่งให้กระปุกหนึ่งไว้อ่อย
มันก็รู้ว่าเป็นบ้านเดียวกันแน่ๆเลยเนี่ย
แต่ไอตัวนั้นสองคนนี้ไม่ชอบต้องแอบให้สองคนนี้ต้องให้ฝัก
เหรอ อืม ไม่ชอบตัวนั้นนะ
ใช่เป็นมาใหม่
อืม นี่สองตัวนี้มันก็จะ
โดยเฉพาะอีเนี่ยไม่ชอบไอตัวนู้น
บ้านอ๋อ
คนเข้ามาใหม่เขาขาพิการ
บุญรอดไม่ชอบเหรอ
ใช่ บุญรอดบุญรอดก็อยากเล่นหมดอะแต่มันคนละรุ่นคนละไซส์เลยแหม
อยากเล่น คนละยีน
อันนี้ก็อ้อนนะนี่มา
อยากเล่นกับเขา
อันนี้ก็รักหนูหนูก็ห่วงเฮ้ยคิดถึงมันเนี่ย
อืมได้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 
เดี๋ยวดู โอ้โห
<chuckles>
มึงดูซะก่อนนะใครจะชนะ
เอา <chuckles> ไปเลยไป
ดูซะก่อนนะลุ้นนะ
ไม่ต้องมาอ้อนแม่ไปเลย <chuckles> ไปดูไปดูไปดูก็จะตบหน้าเอา
เอ็นดู นั่นแหละกลัวมันตบแล้วนี่ทำข้างหลังกูแล้วเนี่ย
<laughs> มันเร็วมากเลยนะ <chuckles> น่าส
นี่ไม่ทำน้องนะเนี่ยน้องมึงนะเนี่ย
อีไฮเปอร์ อีไฮเปอร์อยากเล่นอย่างเดียวนี่ ไปไปเล่นกับน้องไปเดี๋ยวให้น้องตบหน้าดูสิ <chuckles> ออกลูกหลายคอกแล้วใช่ไหม
เอ็นดูเนอะลูกค่ะ
อืม
เขาเอาลูกไปเลี้ยงหมดไม่เห็นคิดถึงลูกไหมลืมไปแล้วมีลูกมั้งเนี่ย
อืม อืม ลืม
ลืมแล้ว
ลืมไปว่าตัวเองมีลูก
ช่วงก่อน ตอนนี้สลิดแล้วเนี่ย
<chuckles>
ไอ้นี่วะนี่นะ
ลืมว่าตัวเองมีลูกแล้ว
นึกว่าเป็นสาวน้อย
ไปทั่วแล้วนึกว่าตัวเองเป็นเด็กไง หาโน่นคาบโน่นคาบนี่อยู่
เนี่ยมีความสุขจะตายตื่นเช้ามาอยู่เนี่ยอยู่บ้านกลับไปก็อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตื่นเอาข้าวให้แมวไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืม อืม หลายตัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะในบ้าน9 ตัวแล้วแมวตอนเนี้ย
หนูไม่อยู่แล้วใครเลี้ยงให้ ฝากไว้
โอ้
<chuckles>
เดี๋ยว เข้าใจว่า
<chuckles>
มาลงมา
สมาคมหมาไม่เอาแมวไล่กา
พี่บอยอ่ะ
กากลัวกามากินข้าวแล้วแมวไล่กาละโอ้ยกาหลายตัว
ให้กินไปเลยไม่กินแล้วข้าวเนี่ย
อืม
กินเยอะอยู่ ได้กินตลอดเช้าเย็นนะไม่ต้องกลัวเลยมันตึงรู้เวลา
ดูเล่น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  อ่า
แค่เดินอ้อมหามันนะมันเดินตามก้นมาเลยไม่รู้
อืม
เอาเราเดินมาทางนี้ไม่เจอที่ไหนได้มันเดินตามก้น
<chuckles> เร็วมากเลยนะ
มันจะรู้ว่าอ้อมอยู่แถวนี้แหละ
เออมันวนเวียนอยู่แถวฟังเสียง
ไม่อยาก ใช่มันไม่อยากให้บอสเห็นบางทีก็เจก็จะเดินอ้อมตอนค่ำๆแล้วบางทีบอสชอบอยู่แถวนี้ก็พาอ้อมไปแถวนู้น
มันฟังเสียงเราเนาะ อ่า อ๋อโอเค มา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 ลูกมา มา เอา อ่ะคลิปน่ารักน่ารักของเด็กน้อย
น้ำใช่ไหมไม่ใช่ขี้นะพวกมึงเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
บางทีมันอยู่เฉยๆนะ
ไล่กา กาก็รอกินข้าว <chuckles> กามันรอกินข้าวเออ
ฮะ รอดแต่มันจำได้นะเนี่ยสัตว์นี่มันเชื่องจริงๆดูสิ
อืม อืมอืม
โอ้ยมันหวานดู
เวลาเราเดินอยู่ตามถนนไม่รู้
ดู
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เห็นเราตอนไหนนะกระโดดเลยนะอื
ดูมันอ้อนเอ็นดูอ่ะ
มรถ เอาเคี้ยวเอา
เหลือตัวเดียวแล้วเนาะไอ้แม่ก็ไม่อยู่ทุกครั้งนี่มันก็รักแม่มันนะ
เอาเคี้ยว ดูเคี้ยว ขยำมัน
มันตึงไซแม่มันแม่มันก็รำคาญ
อืม
มันก็ไซแม่มันเอาตัวเข้าไถอะมันดีใจเป็นเด็กไงแม่มันก็เซ
<chuckles> <chuckles> ฮะ
ชอบดูอ่ะสงสารแม่มันจังเลยคิดถึงแม่มันนะเจนะ
เออ เนาะ สงสารเนาะ
จะร้องเรียกแม่มันมากินทุกครั้งเลยต้องเรียกจนกว่ามันจะมา
อืม อืมเขาไปดาวแล้วแหละเนาะ
โอ้ไม่สบายหนักเลยผอม
บุญน้อย ไปดาวแล้ว
แล้วก็ไม่ให้จับอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าให้จับสักหน่อยใส่ยาตรงแผลอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้จับเลยไม่ยอม
อืม อืม แต่ก่อนให้จับพอแม่หนูนากลับบ้านนานกลับมาไม่ให้จับเลย
อ๋อ
ไอ้แม่มันอะ
ถ้าจะโขด
เออ แม่มันไม่ให้จับเลยพอ ก็เลยไม่ให้จับจนถึงตอนนี้แต่ว่าได้จับครั้งสุดท้ายตอนเขาคลอดลูก
อ๋อ
ได้อุ้มอยู่ ตอนเขาเราไปช่วยลูกเขาออกจากที่เขาคลอดลูกแล้วโพรงมันมีน้ำท่วมใช่ไหมตรงนู้นน่ะ
อืม อืม อ๋อ
อืมนั่นตอนนั้นให้จับครั้งเดียวนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่ให้จับอีกเลย อีแม่มัน อีแม่ไม่ใหญ่แม่เฮ็ดหยังนี่หึ มางับมางับเล่นมางับเล่น ตอนเช้าก็มาอยากเล่นอย่างเงี้ยนะเห็นไหม
แงบแงบแงบเหมือนแมวนะที่มันชอบงิ้ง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 เงี้ย
อยากงับ อืมอยากงับ
หยาง
อืม
เพื่อนไปไหนหมดเพื่อนยังไม่ตื่นเหรอฮะ
จำเป็นต้องกินข้าวกับแม่หนูนาแล้วเพราะว่าพี่เจนจะกลับบ้าน
เพื่อนยังไม่ตื่นใช่ไหม เพื่อนยังไม่ตื่นใช่ไหมฮะเพื่อนยังไม่ตื่นใช่ไหมทุกครั้งอ่ะ
<laughs> ไปงับเล่นอืม ซนนะ
เป็นเด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ
มันเป็นหมาไฮเปอร์
จิ๋มก็แค่เนี้ยลูกตัวเท่าบ้านป้าพอออกมาต่อมาได้ไงมึงตัวใหญ่เท่าบ้านเท่าเมือง
มันเป็น <laughs> จิ้มเท่าไหร่ <laughs> ไหนได้จิ้มดิ
ตกใจเลยไปหาในป่าโอ้โห
เราก็ไม่คิดว่ามันจะตั้งท้องนะ
ท้องออกมาแค่นี้เองอ่ะ
อืม
เอาปุ๋ยมันท้องเหรอเออพอพูดไปทันกี่คำสองสามวันหายไปไปตามในป่าคลอดแล้ว
พอรู้ว่าท้อง
มันคลอดได้ยังไงตัวขนาดนี้4 ตัวป้าโถ